Facebook Page หนึ่งศูนย์หนึ่ง Ad Manager Basic พี ซี ตอนที่ สี่ สร้างโฆษณาการมีส่วนร่วม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมไพนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการยิงโฆษณา Facebook ผ่าน พี ซี นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้ จะมี playlist สอนมากมายเลยนะครับ โอเค กดตรงนี้เลยนะครับ การมีส่วนร่วมนั่นเอง กดเข้ามา ด้านล่างนะครับ จะมีให้เราเลือก สาม แบบนะครับ อันแรกก็คือการมีส่วนร่วมกับโพสต์นะ อันต่อมาคือจำนวนการกดถูกใจเพจนะครับ อันต่อมาก็คือการตอบรับงานกิจกรรมนั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อแคมเปญนะฮะ เรามาเลือกนะครับ อันแรกกันดีก่อนนะครับ ก็คือการมีส่วนร่วมกับโพสต์ กดตรงนี้เลยดำเนินการต่อนะครับ กดมาแล้วจะมีอะไรบ้าง ก็คือเราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกภาษาได้นั่นเอง การจัดวางเราสามารถเลือกได้ไหม แบบกำหนดเองเราสามารถแก้ไขได้นะครับ ด้านล่างนะ งบประมาณเราก็สามารถแก้ไขได้เต็มที่เลย ส่วนตรงแสดงตัวเลือกเพิ่มเติม เราสามารถแก้ไขได้ไหม ไม่ได้นะครับ โอเค มาดูแคมเปญต่อมานะครับ กดที่แคมเปญย้อนกลับไปนะครับ ดูที่จำนวนนะครับ การกดถูกใจเพจนะครับ กดเข้ามานะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ หน้าต่างจะเปลี่ยนไปนะฮะ เราให้เรากดตรงนี้เลือกเพจที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกลุ่มเป้าหมายก็สามารถแก้ไขได้เหมือนกันนั่นเอง โอเค นะครับ ตรงนี้ตำแหน่งการจัดวางออโต้นะครับ ส่วนกำหนดเองสามารถแก้ไขได้ไหม โดนปิดหมดเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ไม่สามารถติ๊กได้นั่นเอง ความต่างกันก็เป็นแบบนี้นะครับ งบประมาณสามารถแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้นะครับ แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมทำอะไรได้ไหม กดตรงนี้นะครับ แก้ไขนะฮะ กดตรงนี้ได้นะ การกดถูกใจเพจนะครับ กดเข้ามา แล้วเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ตามนี้เลยนะ ไปลองเล่นกันดูนะครับ มาดูแคมเปญอื่นอีกอันนึงก็คือ การตอบรับงานกิจกรรมนั่นเองนะครับ กดเข้ามานะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อนะฮะ จากนั้นกดดำเนินการต่อนะครับ เสร็จแล้วด้านบนนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อชุดโฆษณาได้ กลุ่มเป้าหมายก็ ไม่ต่างกันนะครับแก้ไขได้นั่นเอง ส่วนตำแหน่งการจัดวางนะครับ แบบออโต้ก็เลือกได้นะฮะ กำหนดเองได้ไหม ก็ไม่ได้นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะ ด้านล่างก็สามารถแก้ไขนะครับงบประมาณได้นะ ตรงนี้นะครับ สามารถปรับได้ไหมไม่ได้นะจ๊ะ โอเค ส่วนด้านล่างนะครับตรงโฆษณากดเข้ามานะครับ ตรงนี้เราต้องเลือกเพจก่อนนะครับว่าเราเพจไหนนะครับ จากนั้นเราก็เลือกสื่อได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ นะฮะเลือกสื่อเลือกภาพ ตามขนาดที่ต้องการเลยนะฮะ สำหรับ นะครับเลือกแบบกิจกรรม ปัญหาคือเราต้องนะครับเลือกกิจกรรมที่อยู่ในเพจของเรานะครับตามนี้เลยเสร็จแล้ว นะครับเราก็กดตรวจสอบนะครับด้านล่างแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ ส่วน อีกสองแบบนะครับมาดูด้านล่างกันดีกว่าครับว่าแก้ไขอะไรได้ไหม จำนวนการกดถูกใจเพจนะครับ นะครับกดเข้ามา แล้วเราก็ไปเลือกตรงนี้ได้เลยครับด้านซ้าย โฆษณานะครับ มาดูครับว่า ต่างกันไหม เราไม่สามารถนะครับ นี่ครับเราสามารถตรงนี้ได้ไหมนะครับ ป้อนชื่อได้ไหมนะฮะตรงนี้ได้เปล่าไม่ได้นะ แต่เราแก้ไขชื่อได้นะครับ แต่เพจเนี้ยเราต้องแก้ไขตั้งแต่ด้านบนนะครับ กดที่ตรง ซ้ายบนซ้ายบนนะครับ ตรงเนี้ยไปแก้เพจนะฮะ จากนั้น ให้เราปรับด้านซ้ายสุดกดโฆษณานั่นเองกลับมาด้านล่างนะครับก็ จะเลือกเพจที่เราต้องการยิงได้แล้วนะครับ จากนั้นก็กดแก้ไขรูปภาพนะครับเปลี่ยนภาพ แล้วก็เลือกขนาดที่ต้องการนั่นเอง จากนั้นด้านล่างก็สามารถ แก้ไขข้อความหลักได้ด้วยนะครับอ่านี้นะ โอเคนะครับ พอสุดทางก็คือสามารถตรวจสอบแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ สำหรับ การเลือกแคมเปญแบบ ตรงนี้นะครับจำนวนกด ถูกใจเพจนะครับ มาดูอันสุดท้ายนะครับ ไล่จากขวามาซ้ายนะฮะ การมีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ไขการจัดโฆษณาอะไรได้ไหมนะฮะ เราสามารถกดมานะครับด้านซ้ายสุดนะครับ เปลี่ยนชื่อได้ เลือกเพจได้นะครับ จากนั้นเราก็นะครับเลือกนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะ เลือกโพสต์นะครับ โพสต์ที่เราต้องการนะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็ถามว่าเลือกนะฮะไม่ถูกต้อง เราก็ต้องเลือกโพสต์ที่ถูกต้องนะครับ เปลี่ยนโพสต์ได้นะครับ ตามนี้เลยนะ ก็เลือกโพสต์นะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะ test <laughs> เพราะว่าเพจนี้ผมไว้ใช้สำหรับ test โดยตรงนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไอ้ตรงซ้ายมือเห็นไหมครับ ตรงโฆษณานะครับ ซ้ายสุดด้านล่างขวาจอนะครับ ไอ้ตรงเครื่องหมายตกใจมันจะหายไปนะครับ เราก็จะสามารถติ๊กพิกเซลได้แล้วก็ตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็กดยืนยันได้นั่นเอง โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ